คือตอนแรกเนี่ยนะแม่ก็ไม่คิดจะผ่านะลูกนะเพราะแม่ฉีดยาแล้วก็กินยามาหลายปีจนทนไม่ไหวนะลูกนะมันก็สิบสามสิบปีขึ้นไป ก็ตัดสินใจมาโรงพยาบาลนี้เพราะว่าอีกอย่างที่สาเหตุที่มาโรงพยาบาลนี้เพราะว่า มันใกล้บ้านใช่ไหมลูกพอก็มาฉีดแรกๆก็คุณหมอก็คุณหมอที่คมเนี่ยก็แนะนำบอกว่าฉีดมากมันก็ไม่ดีใช่ไหมมันก็มีอันตรายเนี่ยสะสม ก็เลยแนะนำให้ผ่า ตอนแรกแม่ก็ยังกลัวๆกล้าๆแต่นี่คุณหมอบอกไม่มีอะไรแล้วครับอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจผ่าผ่าออกมาก็ เป็นที่น่าพอใจนะแล้วคุณหมอดูแลดีมากเลยแล้วยิ่งแม่มาเจอ ได้ลูกสาวคนใหม่คือน้องติ๋วนะลูกนะนั่นนี่เอาใจใส่ดูแลแม่เหมือนเหมือนแม่เป็นแม่แท้ๆและทุกแผนกดีดีมากใจใส่ดูแลผู้ป่วยอย่างดีเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นปรากฏผลออกมาแม่ภูมิใจมากเลยลูกนะ แม่ถึงบอกว่าถ้าหากว่าใครมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะไรที่ จะต้องใช้บริการผ่าเตาผ่าเข่าพวกนี้แม่ขอแนะนำโรงพยาบาลบางปะกอกที่เนี่ย นะลูกนะแค่นี้
สำหรับการผ่าตัดนะครับ การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างปลอดภัยนะและการผลการรักษาค่อนข้างดีนะลดปัญหาเรื่องอาการปวดของคนไข้ได้เยอะนะก็อยากให้คนไข้มีความมั่นใจในการทำผ่าตัดนะครับสำหรับการผ่าตัด ข้อเข่าเทียมนะครับ โดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มี robotic เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการช่วยคำนวณองศาในการตัดกระดูก แล้วก็การใส่ implant นะครับ ก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่คนไข้ไม่ต้องกังวลว่าตัวหุ่นยนต์จะมาทำผ่าตัดคนไข้โดยตรงนะครับ การทำผ่าตัดทุกขั้นตอนทุก step ยังอยู่ในมือหมอนะครับ แค่ให้ตัวหุ่นยนต์เป็นตัวช่วยคำนวณแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายขอฝากโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสองนะครับ เราพร้อมดูแลด้วยหัวใจครับ